Very much
ไรนาว
ไม่รู้ว่าเธอทำยังไงถึงยาว
แล้วสรุปมันทำไมถึงยาวอะเหมยทำไมมันถึงยาวอ่ะ
มันถึงยาวอ่ะ สวัสดีครับผม นี่ไลฟ์นิชานะคะอย่าเพิ่งกดออก คือแบบเห็นตะกี้เข้ามาแล้วกดออกเลย
อ้าว
นี่คันนิ่งหรือนิชา ชอบสีราคาก็ก็เออเห็นทั้งตัวเนี่ย
เออ
สีแดง
เออ
ชอบสีแดง
ชอบสีแดงค่ะ
ใช่ชอบสีแดง คือทุกคนวันนี้นิชาโคตรเหมือนหมีภูเลย เออนิชาโคตรเหมือนหมีภูอะทุกคนวันนี้โคตรเหมือนอะ
เฮ้ย คือพี่ปิงพี่ปิงเดินมาเออพี่คิดได้แล้วว่าน้องเหมือนอะไรน้องเหมือนหมีภูนี่เองคราวนี้เดินมาสักพักนึงเธอเหมือนโถน้ำมันหมีภูเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
นิชาเหมือน เหมือนเหมือนมาก
เสื้อตัวนี้ฉันใส่บ่อย
จริงเหรอไม่แต่เธอไม่ใส่กระโปรงกับกับกับกระโปรงแดง
กับกระโปรงแดงเกี่ยวเหรอ
เกี่ยวดิเออหมีเอ๊ะ
หมีภู
หมีภูมันแบบตัวเหลืองตัวเหลืองเหลืองแดงแดง search
search search search
บอกเลยทุกคนแล้วนิชาจะคิดว่าตัวเองเป็นหมีภู
หมีภู เธออย่ามาป้ายยาให้ฉันเป็นหมีภูนะ
นิชาเป็นหมีภูตาหมีภู
หมีภู
คือสีเหมือนใช่สีเหมือนหมีภูนี่ทุกคนดูดินิชาคนเหมือนหมีภูเลยนี่
เหมือนจริงเหรอ
เปรียบเทียบยืนดิเธอเธอใส่แบบเธอไม่เห็นด้านล่าง
เหมือน เดี๋ยวต้องอย่างนี้
ใช่เห็นไหมทุกคนกดรูปใหญ่
ดูไหม
รูปหายสักครู่
เขารู้หมดว่าฉันเปิดอะไรบ้าง
<laughs> นี่นี่นี่คนเหมือนขนาดไหนทำไม่เหมือนขนาดไหนทำใจเธอดูโหแสง
หาย เอา
แสงสว่างจะอุ้ยเอาฮะ
เอาเอา
เอา
จบจบแล้ว
ตะกี้เปลี่ยนแถบปะ
เนี่ยอึ้งอึ้งอึ้ง
ลดแสงหน่อยเห็นไหมคะนี่ทุกคน ดูความเหมือน โคตรหมีภูอ่ะ
ทำไมต้อง cover เป็นหมู
หมูพี <laughs> นิชาเหมือนหมีภูมากมาจุดๆนี้
กลับไปคำถามเถอะ
มา
ขอร้องกดคอเลยละที่
เกิดไม่ทันปูเบอร์เต้นอนเอ้ยแน่ๆทันอยู่นะหนูทัน Loving You Too Much
So much
Very much
right now
ไม่รู้ว่าเธอทำยังไงถึงยาว
แล้วสรุปมันทำไมถึงยาวอะ
นั่นแหละงงอ่ะ คือแบบตอนแรกก็อุ๊ยฉันร้องผิดมาตลอดหรือเปล่า
Loving you too much
So much really much like now ไม่รู้ว่าเธอทำยังไงถึงยาว
เลย เหมยทำไมมันถึงยาวอ่ะ
มันถึงยาวอ่ะทำไมถึงยาวเพลงเพลงพี่เบิร์ดอ่ะ
อะไรยาว Loving you too much so much ไม่ที่เขาจะสื่ออะไรเป็นยาว
เคยฟังปะ ไม่รู้
ไม่รู้ไง
ทำไมถึงยาว
พี่เพิร์ด
คาตมัช <laughs> ไลวีเมลอนเจอสทุกคนรู้ไหมคะทำไมถึงยาว รู้สึกเมืองมากเลยทำไมถึงยาว
ยาวยาว
หรือว่าเราลองผิด อ๋อ คบกันยาวๆ เจอเธอทำไมถึงยาว อ๋อ เธอร้องเนื้อผิดอ่ะเหรอ
อ่ะเหรอ
เจอเธอทำไมถึงยาว
ยาวโอเค
คือแบบ อ๋อ อ๋อ ก็เข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ให้เธอ เมลอนจืด เมลอนจืด ชอบเธอจริงจริงเมลอนจืด